ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีผลงานล่าสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ แปด ประตู และเสีย ห้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดส่วนอาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู และเสีย หก ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหานักเตะบาดเจ็บรบกวนพอสมควรผู้เล่นที่น่าจะพลาดเกมนี้แน่นอนคือลิซานโดรมาติเนสและนุแซมาสราอุยขณะที่องเดรโอนาน่ายังต้องรอเช็คความฟิตทำให้อันไทบายินเดียอาจได้ลงเฝ้าเสาแทนส่วนกองหน้าตัวใหม่อย่างเบนจามินเซสโกมีลุ้นประเดิมสนามทันทีปืนใหญ่จะไม่มีกาเบรียลเชซุสกองหน้าคนสำคัญที่เจ็บยาวขณะที่ลีอันโดรทรอสซาเยเรียนทิมเบอร์และกาเบรียลมากันเยสยังต้องลุ้นหนักว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่แต่คาดว่าแกนหลักที่เหลืออย่างไคฮาแวร์ต เดแคลนไรท์และมาตินโอเดกาดพร้อมลงสนามแท็กติกและรูปแบบการเล่นคาดว่าแมนยูไนเต็ดจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ของกุนซืออโมริมเน้นความรัดกุมในแดนกลางและใช้การขึ้นเกมจากวิงแบ็กทั้งสองฝั่งโดยมีบรูโน่แฟร์นันด์เป็นตัวสร้างสรรค์เกมอยู่หลังคู่กองหน้าส่วนอาร์เซนอลน่าจะยังยึดมั่นในระบบ สี่ สาม สาม ที่คุ้นเคยเน้นการครองบอลและเพรสซิ่งสูงตามสไตล์ของอาร์เตต้าการไม่มีเชซุสอาจทำให้ไคฮาแวร์ตถูกดันไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเพื่อสร้างความสับสนให้แนวรับเจ้าบ้านด้วยข้อมูลและสถิติทั้งหมดชี้ว่าอาร์เซนอลดูมีความพร้อมและลงตัวมากกว่าในเกมนี้แม้จะต้องเล่นเป็นทีมเยือนแต่ด้วยแท็กติกที่ชัดเจนและขุมกำลังหลักที่ยังอยู่กันครบน่าจะทำให้พวกเขาสามารถสร้างปัญหาให้แนวรับที่ยังไม่เข้าที่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเบียดคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุด